สปอย LOOKISM ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบหก จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับนี่ผมนะครับ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะการ cast เกมแล้วก็ LOOKISM นั่นเองนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมอัพคลิปทุกๆวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมี Discord แล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเข้า Discord มาคุยกับผมนะครับหรือว่าทำการบอกคอนเทนต์แบบว่า suggest content หรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่มาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกันนะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยเนื้อหาไม่ค่อยจะมีอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็สปอยเลยก็แล้วกันนะครับผมแต่ตอนก่อนนะแน่นอนครับตอนก่อนเขาปูไว้แล้วนะครับว่าพวกจะปูซานเนี่ยจะโดนกระทืบเละไม่เหลือชิ้นดีนะตอนนี้ก็อย่างนั้นแหละครับแต่ประเด็นก็คือตอนต้นของตอนนี้เนี่ยมันมีในส่วนของบทสนทนาระหว่างนาแจกยอนนะครับนะอ่าจำได้ไหมที่นาแจกยอนตอนนั้นมันปลีกตัวออกไปจากกลุ่มอะไรนะครับกับตัวลีจีฮุนนั่นเองนะครับผมซึ่งสาเหตุที่นาแจกยอนปลีกตัวออกไปเนี่ยเราก็ได้รู้กันแล้วนะนั่นก็คือการไปตามหาจินรังนั่นเองนะครับผมแต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยก็เลยได้ทำการคุยกับลีจีฮุนไปนะครับว่าเออไม่เจอเลยว่าจินรังมันอยู่ไหนกันแน่นะลีจีฮุนก็เลยได้ตอบกลับไปนะครับว่าอืมเบาะแสถึงทางตันแล้วสินะเหมือนจะไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็ย้ำไปนะครับว่าเออแต่ว่าอย่าลืมนะปัญหาที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่การหาตัวจินรังไม่เจอแต่คือการที่ถ้าเกิดเจอตัวจินรังเนี่ยห้ามต่อสู้กับเขาเด็ดขาดนะครับผมนะอ่าซึ่งก็ไม่รู้สาเหตุนะครับผมยังไม่ได้บอกเนาะเสร็จปุ๊บไอตัวนาจากยอนก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าเออเออรู้อยู่แล้วนะไม่สู้หรอกนะครับผมฉันกับเขาไม่มีเหตุผลได้สู้กันอยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยเลิกสั่งได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อจังหวัดอินชอนของเขาอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมก็ค่อนข้างที่จะสนใจเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเหมือนว่าอารมณ์เหมือนนาแจกยอนมันต้องการบางสิ่งจากลีจีฮุนนะครับแต่ว่า เหมือนว่าจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จอย่างราบรื่นนะครับมันถึงจะได้สิ่งสิ่งนั้นจากลีจีฮุนนะหรืออาจจะเป็นการไม่โดนกระทืบก็เป็นไปได้นะครับผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอาจจะแบบมาคิดบัญชีเอาป่านนี้อะไรงั้นไงหรืออาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีกก็ได้นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเอาเป็นว่าพักกันไปก่อนแล้วกันแล้วกลับมาที่ไฟท์กันดีกว่านะครับผม โดยเปิดมาที่คู่แรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคู่ของจินโฮบินแล้วก็ไอ ไอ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 ตัว skinhead ตัวนั้นนะครับก็เรียกได้ว่า ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะครับจินโฮบินมันก็จับไปตัว skinhead นั่นนะครับหักแขนหักขาทุ่มไปทุ่มมาแล้วก็จอดนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรมากเนาะอ๋อใช่แต่ว่ามันจะมีบทพูดเล็กน้อยประมาณนึงที่แบบว่าเอาไว้ขิงใน อี พี นี้นะครับประมาณว่ามึงรู้เปล่าอาจารย์กูเป็นใครนะครับนะไอตัว skinhead บอกนะครับผมเสร็จปุ๊บจินโฮบินก็เลยตอบไปนะเอ้า อ๋อมึงก็มีอาจารย์เหมือนกันเหรอ แล้วมึงคิดว่าอาจารย์มึงเนี่ยจะเก่งเท่าอาจารย์กูหรือเปล่าวะแล้วก็เรียกได้ว่ามีเป็นออร่าซองจีขึ้นมาข้างหลังนะครับผมนะอ่า ต่อมานะครับมาคู่จางฮยอนนะครับก็เหมือนกับคู่จินโฮบินเลยนะครับก็คือไอ้นั่นมันข่วนข่วนมาใช่ไหมตอนจางฮยอนเข้าจนมุมนะครับแล้วก็จะเผด็จศึกจางฮยอนแม่งก็แบบข่วนไปฟึดทีเดียวก็คือแบบว่าตรงซอกนิ้วอ่ะคือฉีกเป็นชิ้นๆหมดเลยคือนิ้วแม่งแบบแทบจะขาดออกจากกันหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าเขาเดียวโหดมากนะโหดพอๆจินโฮบินเลยนะครับอันนั้นหักแขนหักขาอันนี้ <laughs> ทำจนนิ้วเขาเกือบขาดหมดนะครับผมก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับระหว่างที่ไอ้เจ้าตัวประกอบเนี่ย <laughs> มันต้อนจางฮยอนอยู่มันบอกว่า bullshit มึงเป็นใครวะมึงอะของก๊อปกูอะของจริงมึงรู้ป่ะอาจารย์กูเป็นใครอะโธ่เนี่ยสัญชาตญาณสัตว์ป่าของแท้เว้ยเสร็จปุ๊บไอ้จางฮยอนก็อืมของแท้อย่างนั้นเหรอ เสียใจด้วยนะ นายน่าจะเป็นแค่ของก๊อปว่ะพอรู้หรือเปล่าว่าคนที่เลี้ยงดูฉันมาน่ะเป็นใคร ซึ่งก็โชว์ภาพลีโดกายูให้เห็นนะครับก็ นั่นแหละครับปิดการปิดจ็อบไปนะครับจางฮยอนข่วนหน้านะครับผมทีเดียวก็คือแบบว่าจอดเลยนั่นเองนะครับผมนะดีนะแม่งไม่ตายนะครับผม <laughs> ดีไม่โดนลูกตานะครับหรือโดนก็ไม่รู้นะเออนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาตอนกับคู่ต่อไปนะครับก็คู่ฮยองซอกเนาะอันนี้ก็ ไม่มีอะไรเช่นเคยนะครับก็ไอ้นั่นก๊อปมานะครับก๊อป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 นะครับผมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะโชว์เทคนิคสุดที่แข็งแกร่งที่สุดของมันนะครับที่มันเคยก๊อปมาเนี่ยแล้วก็ต่อยเข้าฮยองซอกนะครับฮยองซอกก็บอกว่าโอ้แม่งกูผิดหวังในตัวมึงว่ะ รู้ป่ะว่าที่มึงก๊อปมาคือแบบว่ามัน มันมันไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไอ้เทคนิคที่คนนั้นใช้จริงๆเลยอ่ะมึงทำลายเทคนิคของเขาอ่ะมามาเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูแล้วก็ต่อยเทคนิคนั้นอ่ะที่ดีกว่าเป็นเวอร์ชันของจริงอ่ะเข้าไปนะครับแล้วก็นัดเดียวจอดเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวประกอบนั่นนะนะอืมแล้วก็บอกไปนะครับว่าแต่ที่แน่ๆก็คือขอบคุณสำหรับเทคนิคใหม่ดีๆก็แล้วกันนะแล้วก็เหมือนว่าจานป้าเนี่ยแกจะเห็นคนบ่นนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการก๊อปปี้หรือว่าตาดำเนี่ยมันเริ่มจะไม่ขลังแล้วนะครับจานแกก็เลยออกมาชี้แจงนะครับผ่านตัวฮยองซอกนะว่าเนี่ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าอะไรทำให้นายคิดว่านายสามารถก๊อปปี้ได้แต่เสียใจด้วยนายน่ะก๊อปปี้ไม่ได้หรอกนายก็น่าจะเป็นแค่นักสู้ที่มีตาที่ดีเท่านั้นแหละเพราะว่านั่นน่ะไม่ใช่การก๊อปปี้เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งนี่ก็ทำให้เราได้รู้แล้วนะครับว่าใน verse Lookism เนี่ยเรียกได้ว่าคนที่ก๊อปปี้ได้จริงๆเนี่ยเอาจากยุคศูนย์นะก็จะมีเป็นจินยองใช่ไหมพอมายุคหนึ่งนี่เออว่ะยุคยุคหนึ่งมีคนก๊อปปี้ได้ป่ะผมน่าจะความจำเสื่อมว่ะ <laughs> ชิบหายละเหมือนยุคหนึ่งไม่มีป่ะใครก๊อปปี้ได้ป่ะยุคหนึ่งอ่ะ เออคิดไม่ออกว่ะเหมือนยุคหนึ่งจะไม่มีคนที่ก๊อปปี้ได้นะครับนะอืมแล้วก็มายุคสองนะครับก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะก็จะเป็นในส่วนของโยฮันใช่ไหมแล้วก็ฮยองซอกนะจริงๆก็ไม่เยอะหรอกแค่สองคนนะครับแต่ว่าอ่ามันก็ถือว่าเยอะกว่ายุคศูนย์นั่นแหละเพราะมีแค่คนเดียวนะครับผมนะแล้วก็ใช่นะครับมียุคสามใช่ไหมจะเป็นในส่วนของอ่าอีกจักรวาลหนึ่งเควติซึมนะครับจะเป็นในส่วนของซองฮารุนั่นเองนะครับแต่ว่านั้นจะนับว่าก๊อปปี้ไหมอ่ะอาจจะเป็นแค่สายตาดีก็ได้นะแต่ผมว่าไม่ว่ะมันมันดูก๊อปแบบก๊อปจริงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นน่ะน่าจะของจริงนะครับผมแต่แค่ว่าเป็นแบบว่าไม่สมบูรณ์เท่าไอ้ที่เหลือนะครับผมก็ตามรุ่นนะเนาะ แล้วก็ถ้ามีใครมากกว่านี้ที่ผมพลาดไปอีกเนี่ยก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมอาจจะลืมไปบ้างนะครับผมตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะครับอาจจะมีแบบสมองเบลอๆบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกที่ก็เบลออยู่แล้วเหรอเออไม่ว่าช่างมันนะ <laughs> ก็กลับมากับเนื้อหาต่อนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะจบลงแล้วนะครับฮยองซอกก็เลยทำการโทรไปบอกลีจีฮุนนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะเซวุลีจีฮุนก็บอกว่าฮะเรียบร้อยอะไรไม่ไม่ไม่ที่กูบอกให้มึงระวังอ่ะไม่ใช่พวกนั้นยุคสองไม่ใช่ปัญหาเว้ยปัญหามันคือพวกยุคหนึ่งนะครับพูดจบปุ๊บมากันเลยครับเรียกได้ว่าเปิดฉากมาได้ค่อนข้างที่จะ โหดใช้ได้นะครับเพราะว่าอยู่ดีเอามีดมาแทงฮยองซอกเลยนะครับแต่ว่าแทงไม่สุดนะโธ่ เนี่ยมึงมึงโดนตบแล้วเนี่ยเพราะงี้เนี่ย <laughs> เพราะงี้มึงถึงได้แพ้ไง <laughs> เพราะว่าสายที่แทงไม่สุดนะครับเพราะว่าอ้าวเห็นมันเป็นเด็กเหรอเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวแทงไม่สุดก็แล้วกันนะอ่าอ่าอ่าเพิ่งเคยเห็นมีดหรือเปล่าจ๊ะหนูก็อ่าแทงไม่สุดละกันนะเอออะไรประมาณนั้นหารู้ไหมมึงโดนแน่มึงน่าจะแทงให้สุดไปตั้งแต่แรกนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่ามาแทงฮยองซอกนะเป็นในส่วนของผู้ชายผมขาวนะครับผมที่เราเห็นกันอยู่แล้วเนาะเป็นในส่วนของจังหวัดปูซาน number สองนั่นเองนะครับผม แล้ว number สาม สี่ ห้า หกอะไรพวกนั้นก็ทยอยทยอยกันโผล่ออกมานะครับในแต่ละคู่ไปอ่ะเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจางฮยอนนะครับอันนี้มาเป็นแบบกรงเล็บเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คู่จินโฮบินนะครับอันนี้ก็มาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าไอเนี่ยฮยอนซองกับจินซองนะครับอันนี้ก็มาเป็นเรียกได้ว่าโอ้โหมาเป็นกำปั้นเหล็กเลยนะเออนะครับผมก็เรียกได้ว่านี่น่าจะมันน่าจะมันของจริงละนะครับแต่ว่าส่วนตัวก็ก็น่าจะชนะทุกคู่เหมือนเดิมมาแหละนะเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยก็ มันมันก็เก่งนะเว้ยมันคือโคตรเก่งเลยนะครับไอ้พวกออนไลน์เนี่ยเอาจริงๆนะครับผมฉะนั้นผมผมก็คิดว่าอีกอย่างนะตามพล็อตยังไงมันก็ต้องชนะอยู่แล้วนะอาจจะแค่หืดขึ้นคอเฉยๆนะครับผมนะอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งของลีจีฮุนนะครับที่ทักขึ้นมานะครับผมประมาณว่าระวังให้ดีล่ะเพราะว่าพวกนั้นน่ะแข็งแกร่งเทียบเท่าหรือว่าเหนือกว่าราชายุคหนึ่งเลยยังไงล่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแหม flashback ลอยมาเลยนะครับผม แข็งแกร่งเทียบเท่าหรือเหนือกว่าราชายุคหนึ่งคุ้นคุ้นคำนี้ไหมครับใช่แล้วครับมันคือคำที่ถูกใช้กับพี่จีช้างนั่นเองนะครับผมแล้วคุณก็รู้นะครับว่าฮยองซอก ยู ไอ เนี่ยไหวกับพี่จีชางแบบสบายก็ก็ไม่ถึงกับสบายขนาดนั้นในส่วนตัวนะก็คิดว่ามันก็เพราะว่าตอนนั้นจีชางมันก็เพิ่งจะแบบว่าเริ่มสนุกจริงๆเองนะครับผมนะอันนั้นนะเออของจริงอันนั้นคือเหนือราชายุคหนึ่งของจริงนะครับแล้วก็แน่นอนครับเราจะลืมไปไม่ได้กับราชาเอ่อแห่งเขาเรียกว่าอะไรนะของไอจินโฮบินมันชื่อว่าอะไรว่าผมลืมชื่อโทษที อ่าซองจีนะครับผมอันนั้นก็ของจริงเช่นกันนะอันนั้นนี่น่าเป็นราชายุคหนึ่งที่เก่งที่สุดแล้วนะครับถ้าไม่นับไอจินรังนี่ที่มันเพิ่งโผล่มาแล้วก็พวกลีจีฮุนเนาะอืมก็เรียกได้ว่าอันนั้นอะของจริงอันนี้ก็คิดว่า <laughs> ถ้าฮยองซอกมันสามารถชนะจีช้างได้แล้วก็คิดว่าไอ้พวกนี้ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกนะครับผมนะก็โอเคครับเอาว่าจบคลิปไปนะครับผมที่ต้องห่วงเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของอ่า เหล่าพวกที่เหลือมากกว่านะครับผมก็น่าจะชนะแหละแต่น่าจะหืดขึ้นคอเพราะว่าถ้าเกิดสมมติพวกนี้ทั้งหมดอ่ะแบบตั้งแต่ number สองยัน number หกอ่ะความแข็งแกร่งไม่ได้ต่างกันมากนะในกรณีที่ไม่ได้ต่างกันมากผมว่าหืดขึ้นคอเพราะว่าถ้ามันเก่งพอๆกับจีชางจริงๆอ่ะหรือไม่ต้องพอๆกับจีชางแหละแค่เกือบเท่าจีชางอ่ะผมว่าก็หืดขึ้นคอแล้วนะครับในสำหรับแบบว่าแบบจินโฮบินวาสโกอะไรอย่างเงี้ยเออแบบจินโฮบินอ่ะจินโฮบิน versus จีชางอ่ะเอาเลยไปชนะ เอาเลยไปชนะนะครับวาสโก้แม่งแบกหลังหักแน่นะยังดีที่แม่งเป็นสองรุมหนึ่งนะครับก็นั่นแหละนะครับผมเอาเป็นว่าจบไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะขอบคุณที่มารับชมมากๆนะครับผมอย่าลืมเข้า Discord มานะชอบชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub นะอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเข้ามาบอกใน Discord ได้นะครับผมส่วนนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ